ตื่นขึ้นมาต้องดูฝุ่นก่อนเลย
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าทำไมต้องเป็นอย่างนี้วะ
<laughs> จำนวนที่ติดเชื้อเนี่ยทั้งหมดแสนสอง
อืม
เสียชีวิตเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบเก้าเยอะมากเลย
ศูนย์จุดเท่าไหร่ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง
ใช่ครับเขาคาดเดาว่าในช่วง สองสาม เดือนนี้จนกระทั่งถึงต้นปีหน้าเนี่ยโควิดน่าจะระบาดแล้วจำนวนมากขึ้น
ผมขอแนะนำประกันสุขภาพดีๆ เพียงคุณ search easy sunday dot com แล้วคลิกซื้อประกันออนไลน์ เลือกรูปแบบประกันและแผนความคุ้มครองที่เหมาะกับคุณ จะชำระเบี้ยก็ง่าย มีให้เลือกหลากหลายช่องทาง หากมีโค้ดส่วนลดก็สามารถกรอกได้เลย ที่สำคัญ Sunday เราออกอีเวนต์อยู่เรื่อยๆนะครับ ใครไปเจอเราได้รับโค้ดส่วนลดแน่นอน ซื้อประกันกับ Sunday ว่าง่ายแล้ว การดูแลของเราสะดวกและง่ายยิ่งกว่า ด้วย Jolly Super App ให้คุณเคลมได้ผ่านแอป เจ็บป่วยตอนไหนก็ปรึกษาแพทย์ออนไลน์และรอรับยาที่บ้านได้เลย มาทำชีวิตให้ง่ายในราคาที่ใช่ไปกับประกัน Sunday นะครับ
Thank God it's Sunday.
ไลฟ์มันมัน ฟังแล้วคุ้ม
สวัสดีชาว Sunday นะครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thank God It's Sunday วันนี้เป็น อี พี ที่ ยี่สิบเก้า แล้ว แล้วก็วันนี้จะเป็น อี พี ที่ผมสนใจเป็นพิเศษ นอกจากเรื่องเงินเงินทองทองแล้วเนี่ย วันนี้จะมาคุยเรื่องสุขภาพด้วย โดยที่ปีนี้ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามีโรคหรือมีอันเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง เดี๋ยวเราจะมาดูซิว่า สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยสถิติโรคต่างๆเนี่ยเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้าง แล้วก็คาดว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเราจะต้องระวังตัวยังไงเกี่ยวกับสุขภาพตัวเองบ้างนะครับ ส่วนวันนี้เนี่ยก็ได้รับเกียรติจากพี่หมอชัยคนเดิมอีกแล้ว นายแพทย์วิชัยอังคเสวินัยสวัสดีครับพี่หมอชัย
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ผู้ที่จะมาให้ความรู้เราในวันนี้นะครับ พี่หมอชัยมีเรื่องอะไรมาเล่าให้เราฟังบ้าง
จริงๆหัวข้อค่อนข้างกว้างนะที่ทีมงานให้หัวข้อมาแต่ส่วนตัวเองก็รู้สึกว่าเออมันก็มีเรื่องที่น่าสนใจในช่วง
อืม
สองสาม ปีที่ผ่านมา คุณณลองหยิบยกตัวอย่างให้ฟังได้ไหมครับว่ามีอะไรที่คุณณรู้สึกว่ามันเป็นหัวข้อหรือเป็นโรคหรือว่าเป็นสภาวะในโลกนี้ที่น่าจะกระทบกับชีวิตพวกเรา
ใช่ ผมจะมีความเซ็งมากช่วงนี้ วันนี้วันนี้ไม่ได้ถ่ายเนี่ย
อืม
พี เอ็ม สองจุดห้า มา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
อือหือ
วันนี้เดือนธันวาคมคือตื่นขึ้นมาต้องดูฝุ่นก่อนเลย
ใช่ อืม
แล้วก็รู้สึกว่าทำไมต้องเป็นอย่างนี้วะ
<laughs>
รู้สึกว่าแบบ เอ้ย ทำไมจริงๆการใช้ชีวิตปกติเนี่ย มันก็ต้องระวังมากขึ้นอะไรเงี้ย
อืมอืม
ผมว่ามันเซ็งนะ
จริงจริงจริงเห็นด้วยครับเห็นด้วยครับก็จะมีคนไข้ที่มาหาเราโดยที่ไม่รู้ว่าเป็นผลมาจาก
เซ็ง นิดนึง
พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะเหมือนกันก็นอกจากเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า มีเรื่องไหนอีกไหมฮะที่คุณนะคิดว่า สองสาม ปีที่ผ่านมารู้สึกว่ามันกระทบกับพวกเรามากพอสมควร
มีโควิด
โควิด
ชินละครับ
อ่าผมว่าในจุดที่ชินแล้ว
ก็ ไม่ใช่สภาวะทางร่างกายแล้ว มันอยู่ที่ความกังวลมากกว่าคือ
อืม ที่ออฟฟิศนอกจากโควิดมีใครป่วยลาเยอะอะไรโรคอะไรไหมฮะ
มันติด มีไข้เลือดออก
ไข้เลือดออก
เออ ไข้หวัดใหญ่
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 ใช่ครับจริงๆในช่วงปลายปีนี้ครับตั้งแต่อาจจะเพราะว่าโควิดเราใส่หน้ากากกันค่อนข้างเคร่งครัดเนาะแต่หลังๆในช่วงหกเดือนนี้เราอาจจะใส่กันน้อยลงคุณน้ายังใส่เยอะไหม
ครับ ครับ ผม ถ้าผมขึ้นรถไฟติดเยอะคนเยอะผมก็ใส่นะ
ในออฟฟิศใส่ไหมครับ
แบบนี้ไม่ใช่ครับ
<laughs> ในออฟฟิศนี่ควรจะใส่คนเยอะแล้วก็เป็น
ทำไมทำไม ทำไมกิ้งใส่อะ
เป็น อาจจะกลัวพอเราแล้วนะทิ้งกลัวเราอ่ากลับมาเรื่องของในช่วง สองถึงสาม ปีนี้ก็จะมีโรคโควิดตอนนี้โควิดอัปเดตนิดนึงครับก็คือจำนวนเนี่ยมันดูไม่เยอะเหมือนแต่ก่อนละความรุนแรงน้อยลงแต่ปัจจุบันเนี่ย
อืม
ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยเริ่มมีการ report แล้วว่ามีตัวที่น่าสนใจว่ามีการติดแล้วก็กระจายเชื้อได้มากขึ้นชื่อ JN.1 นะครับเป็นลูกๆของกลุ่ม
เป็น
เครือญาติของตัวโอไมครอน
เดี๋ยวนะโอไมครอนนี่มันฤทธิ์เดชมันยังไงผมลืมไปแล้วเนี่ย
ก็ตัว ตัวโอไมครอนคือติดง่ายติดเร็ว
ติดง่ายติดเร็ว
แต่ตัวนี้ติดเร็วกว่าเดิมอีก
ติดเร็วกว่าเดิมอีก
ใช่ครับซึ่งข้อมูลตอนนี้มีการติดมากขึ้นและจำนวนมากเขาคาดเดาว่าในช่วง สองถึงสาม เดือนนี้จนกระทั่งถึงต้นปีหน้าเนี่ยโควิดน่าจะระบาดแล้วจำนวนมากขึ้น
อย่างนี้เราต้อง
เราก็ต้องทำใจครับก็ต้องระวังเหมือนเดิมคุณอาจจะต้องใส่หน้ากากในออฟฟิศด้วยเหมือนน้องกิ่งซึ่งอันนี้อาจจะจำเป็นเพราะว่าจะได้ลดการติดเชื้อในออฟฟิศจริงๆมันไม่ใช่แค่ออฟฟิศนะเนาะ
ระวังอะไรไหมครับ แต่เยอะ
บีทีเอส
อืม
รถไฟฟ้าการสัญจรสาธารณะพวกนี้สำคัญหมดเลยแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยการดูแลป้องกันตัวเองในที่สาธารณะเนี่ยผมว่าสำคัญเพราะจริงๆแล้วตอนนี้เราค่อนข้างผ่อนปลนผ่อนคลายกันค่อนข้างเยอะนั่นก็จะทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นคือพอเราไม่ใส่หน้ากากหรือว่าเราดูแลตัวเองน้อยลงเนี่ยกลายเป็นว่าจะเห็นว่าปีนี้นอกจากโควิดแล้วเนี่ยไข้หวัดใหญ่ระบาดเยอะ
กลับมา
ใช่ตัวเลขเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยครับพบว่าจำนวนผู้ป่วยไข้หวัดใหญ่เนี่ยเพิ่มขึ้นมากกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยเยอะเลยน่าจะประมาณเกือบ สองถึงสาม เท่า
เพราะว่าคนถอดหน้ากากครับ
ใช่ครับเพราะใส่หน้ากากน้อยลงนอกจากเรื่องโควิดแล้วก็ไข้หวัดใหญ่ยังมีไข้เลือดออกด้วยปีนี้เนี่ยเป็นปีที่มีการรายงานว่ามีผู้ติดเชื้อไข้เลือดออกเนี่ยเพิ่มขึ้นมากกว่าปกติถึงสามเท่า
ทำไมอ่ะเพราะฝนตกเยอะครับหรือว่า
อืมไม่ทราบเหมือนกันและที่สำคัญเนี่ยในทางการแพทย์เองเนี่ยพบว่าคนไข้ที่ติดเชื้อไข้เลือดออกเนี่ยช่วงแรกๆบางคนนะบางคนตรวจไม่เจอด้วยว่าเป็นไข้เลือดออก
อืม
ใช่คือปกติเราจะมีการตรวจเลือดครับเพื่อจะระบุว่าเขาเป็นไข้เลือดออกไหมแต่ว่าในบางรายเนี่ยเดี๋ยวนี้ตรวจไม่เจอแล้วพบว่าคนที่ติดโดยส่วนหนึ่งเนี่ยครับมีอาการรุนแรงเยอะขึ้นด้วยข้อมูลเนี่ยพบว่า
รุนรุนแรงเยอะขึ้นนี่หมายเทียบกับปีที่ผ่านๆมาอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับปีที่ผ่านมาในปีที่ผ่านมานะครับไข้เลือดออกเนี่ยครับตั้งแต่หนึ่งมกราถึงหนึ่งพฤศจิกาของปีนี้นะครับที่ผ่านมาเนี่ยมีจำนวนที่ติดเชื้อเนี่ยทั้งหมด หนึ่งแสนสองหมื่น
อืม
เสียชีวิตเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบเก้าเยอะมากเลย
ศูนย์จุดเท่าไหร่ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งอย่างเงี้ย
ใช่ครับแต่ถือว่าเป็นอัตราการติดเชื้อที่เยอะมากกว่าปกติเกือบสามเท่าแล้วก็มีอัตราการตายที่เยอะ
โอ้ปกติป่วยกันประมาณสี่หมื่นอะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับถูกต้องไม่เยอะครับห้าหมื่นเลยครับ
อ๋อ ไม่ทำไมถึงติดกันเยอะได้นะ
ใช่ครับข้อมูลตอนนี้แปลกมากและที่สำคัญก็คือพบว่าแหล่งที่มีการเพาะกระจายเชื้อมากก็คือยุงเนาะ
ครับ
อยู่ที่ไหนฮะคุณนะส่วนใหญ่เดาที่ว่าประเทศไทยตอนนี้อยู่ที่ไหนเยอะ
โอ้อยู่ในเมือง
อยู่ที่วัด
อยู่ที่วัด
<laughs> อยู่ที่วัดเยอะใช่เขามีสถิติว่าคนที่อยู่แถวแถววัดนะครับจะติดเชื้อไข้เลือดออกเยอะครับโรงงานครับแล้วก็โรงเรียนซึ่งก็มีเด็กๆที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยจะเห็นว่า
จะติดเยอะ นี่มีสามโรคแล้วนะครับเนี่ย
ใช่สามโรคในช่วงปีที่ผ่านมาเฉพาะปีที่ผ่านมาเนี่ยมีโควิดไข้หวัดใหญ่แล้วก็ไข้เลือดออกซึ่งเยอะมากเลยจะบอกว่าคนไข้เนี่ยในช่วง
มาแน่นอน
สองถึงสาม เดือนนี้มีอัตราการเข้านอนโรงพยาบาลเยอะมากด้วยโรคพวกนี้
อืม
เตียงเต็มเตียงเต็มหมดเลยนะครับ
อืม
ไม่มีเตียงให้นอนนะครับที่โรงพยาบาลคิดว่าในช่วงนี้ผมว่าไข้หวัดใหญ่กับโควิดเนี่ยยังยังเบิกบานต่อ
ทุก continue เลย อ่ะ
ยังเบิกบานต่อไปจนถึงปีหน้า
ยังเบิกบานเดี๋ยว
ใช้คำว่าเบิกบานคือจำนวนนะฮะมันจะเพราะด้วยเพราะเรามีปฏิสัมพันธ์กันเหมือนปกติแล้วเนาะ
อืม
เดี๋ยวนี้เราก็ปาร์ตี้นะใช่ไหมฮะ Sunday เราเพิ่งปาร์ตี้ปีใหม่กันไป
ผมเสียวมากเลยเอาจริงๆไปปาร์ตี้ปีใหม่เนี่ย
ซึ่งซึ่งมันก็มันก็คงเป็นวิถีคนปกติแหละตอนนี้ต้องเรียนตรงๆอย่างผมเองไปเจอเพื่อน hang out กินข้าวเนี่ยปกติหมดละไม่ไม่ได้แบบมานั่งเคร่งครัดกันขนาดนั้นแล้วครับ
ที่ผมเล่าให้ฟังนิดนึงคือผมพอใส่หน้ากากบ่อยๆอย่างเงี้ยพอถอดหน้ากากก็รู้สึกไม่ค่อยปลอดภัย
อืม อือฮึ
มันเป็นทางจิตใจไปแล้วแต่ว่าพอไปอยู่อย่างเงี้ยแล้วเอาหน้ากากขึ้นมาใส่อย่างเงี้ยนั่งรถแท็กซี่อ่ะผมก็รู้สึกว่าแบบเขาจะมองว่าเรารังเกียจเขาปะนะ
ครับ อ่าฮะ อ่า
อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้เหมือนกัน
จริงๆอาจจะไม่ต้องกังวลแบบนั้นจริงๆผมมองว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของเราแหละถ้าสมมุติว่าเพื่อป้องกันตัวเองก็ควรจะใส่แหละครับอืม
อืม เดี๋ยวขอย้อนถามไปเมื่อกี้มีสามโรคใช่ไหมครับมีเรื่องโควิดมีเรื่องไข้หวัดใหญ่และมีเรื่องไข้เลือดออกที่กำลังระบาดเพิ่มขึ้นและคิดว่าจะไปต่อปีหน้าด้วย
อ่าฮะ ครับ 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 อืม
เรื่องโควิดตัว เจ เอ็น เมื่อกี้
เจ เอ็น หนึ่ง ครับผม
อาการหรือว่ามีอะไรต้องระวังเป็นพิเศษมากกว่าปีที่ผ่านๆมาไหมครับอยากทราบเป็นส่วนตัว
ก็มีข้อมูลดับเบิลยู เอช โอ เขาก็พูดฮะว่าไอ้ เจ เอ็น หนึ่ง เนี่ยครับเขาพบว่าอัตราการเข้านอนโรงพยาบาลน้อยลงไม่เหมือนสมัยก่อนพูดง่ายๆคือไม่รุนแรง
ครับ
อาการคล้ายๆพวกไข้หวัดไข้หวัดใหญ่อาจจะมีไข้ปวดเมื่อยน้ำมูกไม่ได้กลิ่นอะไรเหมือนเดิมคล้ายๆเดิมแต่ว่าอัตราการจนเจ็บป่วยต้องเข้านอนโรงพยาบาลเนี่ยน้อยลง
ครับ
แต่ที่สำคัญก็เหมือนเดิมครับกลุ่มเด็กเล็กกับคนแก่หรือคนที่มีโรคประจำตัวยังต้องเฝ้าระวังอยู่เพราะคนที่ป่วยหนักแล้วก็เสียชีวิตเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มนี้ทั้งสิ้นเพราะคนที่กลุ่มที่เราต้องใส่ใจคือกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงครับเพราะว่าอย่างคุณณเองหรือผมเองถ้าป่วยขึ้นมาเนี่ยไม่ไม่รุนแรงอันนี้ก็คือในข้อมูลในแง่ของการติดเชื้อเนาะ
แล้ว ครับ
แต่สิ่งที่แบบอยากจะให้กระโดดเข้ามาที่คุณณพูดตั้งแต่ตอนแรกคือ พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างที่คุณณเนาะได้ข่าวมีคุณหมอท่านหนึ่งที่ท่านน่าจะป่วยแล้วมีปัจจัยเรื่องฝุ่นเนี่ยเป็นจุดหนึ่งที่สาเหตุที่ทำให้เกิด
ใช่ น่าเศร้ามากนะ
เรื่องของโรคมะเร็งจริงๆแล้วเนี่ยพวกเราทุกคนเนี่ยก็อยู่ในดงฝุ่น นอก
โดยเฉพาะกรุงเทพและปริมณฑลด้วยอ่ะ
ใช่ใช่
งงมาก
จริงๆเราเราอาจจะ take awareness หรือว่า concern กับโรคมะเร็งอย่างเดียวแต่จริงๆแล้วจริงๆมันมีโรคอื่นๆด้วยที่ทำให้เราแบบเป็นเช่นเคืองตา ไอ
อ่าใช่ผมเจ็บตา
น้ำมูกเป็นไหมใครมีใครในห้องส่งบ้างที่แบบนอนกลางคืนแล้วตื่นขึ้นมารู้สึกเจ็บคอไอเป็นไหมโอ้จะบอกว่ามีคนไข้เยอะเลยนะครับที่มาหาที่โรงพยาบาลด้วยอาการที่ไม่ได้มีไข้แต่เขามาคล้ายๆไข้หวัดกับไอ
ผม เป็นครับ เพราะ พี เอ็ม ครับ
ใช่ครับผมถามคำถามช่วงนี้อากาศเย็นไหม
เย็นครับ
ปิดแอร์ไหม
อยากปิดแต่ไม่กล้าปิดครับผมเอาเครื่องมาวัดแล้วไม่ปิดดีกว่า
ใช่คือต้องเรียนว่าประชาชนไทยส่วนหนึ่งอะครับไม่ได้ดูแอปพลิเคชันเหมือนคุณณตลอดไม่ได้ที่เช็คฝุ่นตลอดครับเขาไม่ทราบว่าฝุ่นเยอะไหมสิ่งที่เกิดขึ้นคืออากาศเย็นประหยัดไฟได้ครับปิดแอร์ครับเปิดหน้าต่างสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราก็นอนสูดฝุ่นเข้าไปเรื่อยๆครับตื่นขึ้นมาก็จะเจ็บคอเคืองคอไอหรืออาจจะมีอาการเคืองตาตาบวมหรือว่าคัดจมูกทั้งหมดนี้มันเป็นอาการของ
อืม ครับ ใช่ ใช่
พี เอ็ม สองจุดห้า หมดเลยสุดท้ายแล้วคนไข้เองก็
อืม
อาจจะมีภาวะจนต้องเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลหรือว่าถ้าคนที่มีโรคประจำตัวอาจจะมีการติดเชื้อลงปอดได้ง่ายขึ้น
อืม
ซึ่งอันนี้มันมีข้อมูลจริงๆครับว่าในกลุ่มนี้มีการติดเชื้อที่เพิ่มขึ้นอืม
นี่อันนี้อันที่สี่แล้วนะจากเทรนด์สามเมื่อกี้
ใช่ครับ
ซึ่ง พี เอ็ม สองจุดห้า มันทำให้เกิดประมาณอะไรได้บ้างครับที่เด็ดเด็ดไม่ใช่เด็ดเด็ดสิ
เด็ดๆก็คือเด็ดๆหรือว่าเจอบ่อยๆดีกว่า
เจอบ่อยๆเจอบ่อยๆไม่ใช่เด็ดเด็ด
ระบบทางเดินอาหารไอ้ทางเดินหายใจ
ระบบทางเดินหายใจแน่ๆ
เราทางเดินหายใจใช่ครับก็คือจมูกคอไอนะครับเสมหะแล้วก็เคืองตาอันนี้เจอบ่อย
เป็นคอมโบโควิดเลย มีอันที่สองไหมครับ
ถ้าระยะยาวอยู่ในดงของฝุ่นเรื่อยๆครับ
ครับ
จะคล้ายๆเราสูบบุหรี่
ใช่ผมจำได้ประมาณสามสิบสี่สิบมวนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม การสูบบุหรี่ของเราเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดโรคไม่ใช่แค่มะเร็งปอดอย่างเดียวจริงๆแล้วมันก็จะมีมะเร็งอื่นๆด้วยแต่ปอดเนี่ยจะเป็นโรคที่เราเจอบ่อยแล้วก็ให้ความสำคัญค่อนข้างเยอะเนื่องจากมีคนหลายๆคนที่เราได้ยินข่าวว่าป่วยก็จะทำให้เรามีความตระหนักตรงนี้มากขึ้น
ครับ ใช่
ฝุ่นเองจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ทำให้เกิดแค่นี้ด้วยฝุ่นเองเนี่ยมันเข้าไปในกระแสเลือดเพราะตัวมัน สองจุดห้า ไมครอน
มันเล็กมาก
มันกระจายเข้าไปในกระแสเลือดได้มันทำให้เกิดการอักเสบของหลอดเลือดได้เขาก็พบว่าฝุ่นเนี่ยทำให้เกิดโรคหลอดเลือดในร่างกายเราหมดเลยหลอดเลือดเช่นหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมองอือฮึ
ฝุ่นนี่มันมีผลทำให้เกิดความดันไหมครับ
ฝุ่นเองจะเกี่ยวกับความดันไหมผมว่าอาจจะไม่ได้เกี่ยวโดยตรง
ครับ
มันอาจจะอ้อมๆสัก สองสาม ต่อแล้วก็ทำให้เรามีความดันเช่นเราอาจจะป่วยพักผ่อนไม่พอแล้วก็อาจจะทำให้เรามีอาการเรื่องของอาการเคืองคอนอนกรนที่หนักขึ้น
อืม อืม
คือคนเราที่นอนกรนอยู่แล้วถ้าคุณณเป็นหรือว่ามีคอที่ห้อยๆหน่อยอ้วนๆหน่อยครับเวลาไม่สบายเนี่ยจมูกเราก็จะบวมทางเดินหายใจเราก็จะบวมมากกว่าเดิมอาการนอนกรนอาจจะแย่ลงด้วย
ครับ อืม
ใช่ครับซึ่งการนอนกรนเนี่ยมีความสัมพันธ์ค่อนข้างโดยตรงเลยกับความดันสูงด้วย ใช่ครับก็คือจริงๆมันดูเหมือนโยงกันไปหมดเลยซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่บางทีเวลาเราพูดไปก็จะดูเหมือนเยอะเอ้ยอันนี้ทำไมจับแพะชนแกะไปหมดเลยแต่จริงๆแล้วมันมีความเชื่อมโยงกันในแง่ของปัจจัยภายนอกปัจจัยภายในของแต่ละบุคคลด้วยครับ
โอ้เดี๋ยวผมจะถามเรื่องกลต่อนะแต่เดี๋ยวเอาไว้ อี พี หน้าได้นะครับอันนี้ส่วนตัวอยากรู้ว่ามันแก้ได้หรือเปล่าเนี่ย
แต่เรื่องกรนนี่เป็นเรื่องเรื่องต้องบอกว่าเป็นปัญหาใหญ่ที่เราให้ความสำคัญกันน้อยใช่ครับ
ปัญหาแบบ รู้สึกไม่ชอบตัวเองเหมือนกันเฮ้ย
อ่ะทีนี้เรื่องฝุ่นก่อนคุณนาคิดว่าฝุ่นในประเทศไทยเนี่ยปัญหามันต้นเหตุต้นตอมาจากอะไรบ้างสามอันดับแรกคิดว่ามีอะไรบ้างฮะที่เราจะแก้ปัญหาได้บ้าง
อ่ะฝุ่นฝุ่นฝุ่น โอ้อันนี้ผมจริงไม่ทราบเลยนะผมเดาได้ไหมครับ
อือฮึ
รู้สึกน่าจะเป็นภาคอุตสาหกรรม
อือฮึ
คิดว่าน่าจะเป็นภาคอุตสาหกรรมก่อนเดาได้แค่นี้ครับ
ครับ การจราจรเนาะ
การจราจรเหรอ
ใช่ครับการจราจรแล้วก็การเผาขยะหรือว่าเผาพวกเกษตรกรรมพอดีบ้านผมอยู่ชานเมืองนิดนึงผมจะเห็นชาวบ้านที่ปลูกผักพอเขาปลูกเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วเขาก็เผาหน้าดินเลย
แต่เขาก็เผากันมายี่สิบสามสิบปีแล้วนะ
ใช่ครับแต่เขาก็จะเผาเยอะเผาเยอะหรือว่าการจัดการจริงๆผมมองว่าอันนี้เป็นส่วนหนึ่งแต่จริงๆไอ้ที่ผมพูดเรื่องเกษตรกรรมเนี่ยเป็นอันดับสาม อันดับแรกคือโรงงานอุตสาหกรรม
โอ้
อันดับที่สองคือเรื่องการจราจร
การจราจรรถเนี่ยเหรอครับ
ใช่ครับจริงๆแล้วการจราจรอาจจะไม่ใช่รถคุณนะแต่เป็นรถสาธารณะ
อืม
รถเมล์ไทยเป็นไงครับ
เยี่ยมครับ
เยี่ยมครับ
ดี
<laughs> ก็จะมีฝุ่นเยอะ
รถไฟไทยก็ดีครับ
ใช่ไหมครับ ซึ่งจะเห็นว่าระบบการจุดเชื้อเพลิง
ครับ
มันเป็นระบบโบราณอยู่ เราจะใช้ระบบน้ำมันดีเซลที่เป็นไม่ใช่แบบยูโรสี่อะไรเงี้ยนะครับ ก็จะมีการเกิดฝุ่นเยอะ เกิดมลพิษเยอะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละครับ เป็นสิ่งที่มีปริมาณเยอะ มี mass ใหญ่ แล้วก็เกิดทุกวัน อากาศประเทศไทยไม่เหมือนประเทศญี่ปุ่นด้วยเนาะ ประเทศญี่ปุ่นคือประเทศเกาะ
อ๋อมันก็ไปใช่ไหมฮะ
มันมีการเกิด flow ของทะเลนู่นนี่นั่น พอดีผมเพิ่งไปเที่ยวภาคใต้มา ถ้าภาคใต้เนี่ยตรงแถวกระบี่พังงาภูเก็ตเนี่ยมันคล้ายๆแบบญี่ปุ่นเนาะ มันก็จะมีติดทะเลหมดเลย สิ่งที่เรารับรู้คือ flow มันผ่านไปผ่านมาเยอะ ถ้าดู พี เอ็ม สองจุดห้า ในแอปพลิเคชันเนี่ยแผนที่ประเทศไทยเนี่ยจะเห็นว่าตั้งแต่ชุมพรลงมาเนี่ยเหลืองเขียวตลอดเวลา
อืม
ไม่เคยแดงไม่เคยส้มเหมือนเขาเลย อาจจะเพราะภูมิประเทศ ภูมิอากาศที่มีการไหลเวียนอากาศได้ดี แต่ประเทศไทยเนี่ยตรงบริเวณภาคกลางของเรากรุงกทมเนี่ยมันมีตึกเยอะ แล้วก็มีการไหลเวียนของอากาศค่อนข้างน้อย
อืม
แล้วด้วยประเทศเราอยู่ในเส้นศูนย์สูตรเนี่ยร้อนเวลาถ้าคุณน่าสังเกตว่าก่อนหน้านี้ช่วงที่อากาศลมดีเย็นน่ะฝุ่นน้อย เพราะโฟลว์ลมมันเยอะ
ครับ
และอากาศเนี่ยเย็น เวลาเย็นเนี่ยอากาศมันก็จะตกอยู่ข้างล่างเยอะ แต่พออากาศร้อนเนี่ยมันก็จะมีลักษณะที่เรียกว่า thermal inversion ทำให้ฝุ่นจริงๆเนี่ยฝุ่นที่เกิดขึ้นมันไม่ได้เกิดเป็นวันๆแล้วหายไปเลยนะ แต่มันอยู่ตรงมันนั่นแหละ แต่มันแค่ลอยขึ้นลอยลงเท่านั้นเอง วันที่อากาศอย่างวันเนี้ยถ้าตอนเช้าผมไปวิ่งเนี่ยจะรู้สึกเลยว่ามันไม่ได้เย็นเหมือนเดิม
อืม
มันเริ่มร้อน วันนี้ผมเดาได้เลยว่าฝุ่นจะขึ้น ซึ่งก็ขึ้นจริงๆ เพราะว่ามันเกิดภาวะที่เรียกว่า thermal inversion ฝุ่นที่อยู่ข้างบนเนี่ยมันตกลงมาฮะ มันถูกกดลงมาเป็นแรงกดอากาศ จริงๆแล้วฝุ่นเนี่ยมันอยู่ที่เดิมแค่ขึ้นกับลง แต่คุณณอยู่แค่ตรงนี้ไง
อืม ครับ
ถ้าคุณณลอยขึ้นข้างบนได้ก็จะไปเจอฝุ่นอยู่ข้างบนได้ เพราะบางทีมันลอยไปข้างบน อืม
ก็ต้องระวังไว้กับโรคที่จะมาจากโรคทางเดินหายใจในปีต่อๆไปผมว่าไม่ใช่ปีหน้าหรอกอีกห้าปีเลยอีกสิบปีเลย
สิบปีเลยใช่ครับผมว่าต่อว่าตอนนี้ต่อให้เรามี
รถไฟไทยรถเมล์ไทยดีมาก
อี วี car อีวี
ครับ
vehicle ก็ตามเนี่ย ผมว่ามันก็ไม่ได้ช่วยมาก เพราะว่าปัจจัยอย่างที่บอกไปว่าสำคัญเรื่องของโรงงาน
ครับผม
อืม อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมา อีกอันนึงครับ ผมว่าเราคงไม่ไม่พูดไม่ได้ ก็คือเรื่องสงครามเนาะ สงครามในช่วงที่ผ่านมามีสองสงครามที่เป็น
โอ้ ตอนนี้มีสามแล้วนะ
สามแล้วเหรอ อะไรคะ
มีทะเลแดง
ทะเลแดงเพิ่ม อ่า
อีกที่อียิปต์ก็ก็มากับสองแหละแต่มันหนุนพ่วง
นะก็คือเป็นเป็นกลุ่มเดียวกันละกันสงครามผมว่าตรงนี้เป็นสงครามในแง่ของ
อ่าใช่ใช่
physical ละกัน ในแง่ของการต่อสู้กันจริงจัง
มันเกี่ยวอะไรกับโลกครับพี่
เออคิดว่าเกี่ยวไหม
เอ่
ผมจะเลยจะถามต่อว่าเกี่ยวไหม
อ
ที่ผมกำลังจูงไปก็คือเรื่องความเครียด
ครับ ขอความเครียด
ใช่ เรื่องของ mental illness mental health
อ๋ออันนี้จริงอันนี้จริงขายของก็ยากของก็แพงโดยเฉพาะของที่มันเกี่ยวกับน้ำมัน
นะ อืม ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็เชื่อมโยงกับเวลาคุณณเสพสื่อเนาะ ใช้มือถือเสพสื่อ
อ่า
คุณณดูข่าว เช่นยูเครน ดูข่าว
โอ้
สงคราม
ใช่ใช่
เครียดไหม ผมว่าเครียดนะส่วนตัวบางทีเราก็รู้สึกเครียด
เห็นแต่ศพอ่ะ
บางทีถ้าเคยดู capture หรือว่าดูรูปภาพที่เขาถ่ายเด็กนั่งร้องไห้อยู่กลางสงครามอ่ะ
อ่าใช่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 
เฮ้ย มัน มันดูแล้วรู้สึกแบบไม่ดีกับสุขภาพจิตเราพอสมควร
ใช่ใช่ใช่
มันไม่ใช่จะแค่สงสารแต่มันรู้สึกมันแย่กว่านั้น ผมว่าทั้งหมดเนี้ยมันก็คือ
แล้วอืม
impact เรื่องของโซเชียลมาถึงโซเชียลมีเดียด้วย ยุคเราเป็นไงฮะ สังคมมองจอไม่ได้มองหน้า คือตอนนี้เราใช้สื่อเยอะ เราใช้โซเชียลเยอะ เราใช้ มอนิเตอร์เยอะมากขึ้นทั้งหมดนี้มันก็จะเป็นสิ่งที่
อืม
predict อนาคตเลยครับ ว่าสงครามความเครียด supply chain หรือการแปรปรวนของสังคม รวมทั้งสังคมจ้องจอเนี่ยครับ จะเป็นโรคในอนาคต
นี่อันที่ห้าแล้วนะเป็นเทรนด์ที่ห้าที่คิดว่าจะมา
ใช่ เป็นโรคในอนาคตที่จะมา
ครับ
นะครับ เมื่อกี้ผมพูดเป็น สาม กลุ่มเนาะ กลุ่มหนึ่งก็คือโรคติดเชื้อพูดไปละ
อืม ครับ
อันที่สองก็คือเรื่องเกี่ยวกับ aging society
ครับ
อันที่สามคือเรื่องของ mental illness แล้วก็เรื่องของปัญหาสังคมสังคมโลกที่จะส่งผลกับเราในอนาคตเรื่องของสุขภาพ
สามารถจิตใจด้วย
ครับ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดเลยครับที่ผมมองว่าอดีตในช่วง
คิดว่า
สองสาม ปีที่ผ่านมา ที่พวกเรามีการต้องกักตัวนู่นนี่นั่นกัน จนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยเราผ่อนปลนถึงระดับเกือบปกติละ แล้วก็จะต้องเจออะไรในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่กำลังจะมาถึง ผมมองว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่คาดเดาได้เลยครับว่าต้องเจอ
อืม อืม
และเตรียมตัวรับมือได้เลย เราจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง เดี๋ยวเราจะพูดกันอีกใน session ต่อไปว่าสรุปจบว่าเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง สุดท้ายมันเตรียมตัวที่ตัวเราเองเลยครับ
ใช่
ใช่ แต่ว่ารายละเอียดยังไงเดี๋ยวเราคุยกันอีกที
ขอแรปอัพนิดนึงคือเท่าที่ผมฟังมันจะมีเรื่องที่เราจัดการได้ด้วยแล้วเรื่องที่เราอาจจะจัดการไม่ได้ก็คือโควิด
อือฮึ
ตัวใหม่
ครับ
น่าจะจัดการได้ถ้าเราเรามีสติเหมือนเดิม
ใช่
มีโรคไข้หวัดใหญ่
ครับ
เอ่อก็จะมีวัคซงวัคซีนที่น่าจะจัดกันได้มาแน่ๆ
ครับ
ไข้เลือดออกโดยเฉพาะวัดโรงงานและโรงเรียน
ใช่ครับ
ระวังเพราะว่าเพิ่มขึ้นมาสามเท่าละจาก
ใช่ครับ
ปีที่ผ่านๆมาฝุ่น
อ่าฮะ
โรคที่เกี่ยวกับ พี เอ็ม สองจุดห้า น่าจะเป็นโรคระบบทางเดินหายใจก็แนะนำชาว Sunday ทุกท่านที่ดูอยู่ก็น่าจะต้องหมั่นเช็คแอปพลิเคชันหรือว่าถ้ามีเครื่องวัด Shopee ถูกๆเยอะแยะนะ
ใช่ครับ เยอะเลย เยอะเลยครับจริงเลยเยอะเลย
เยอะเลยผมว่าไปพกไว้ในกระเป๋าก็ได้เป็น gadget อีกอันหนึ่งผมว่าอันนี้ไม่ค่อยคุ้มนะถ้าถ้าคุณเอาไปเสี่ยงเพราะว่ามันเล็กมากมันเข้าไปทางผิวหนังเข้าไปทางเลือดเข้าไปทางตาอย่างนี้ได้หมด
จริงๆผมว่าเครื่องตอนนี้นอกจากมือถือที่เป็นอุปกรณ์สำคัญในชีวิตแล้วอีกอันหนึ่งนะครับเครื่องฟอกอากาศครับ
ใช่
ผมว่าจำเป็นมากโดยเฉพาะในห้องส่วนตัวที่เราต้องอยู่นานๆ
ใช่
แล้วก็หรือว่าในออฟฟิศ
อันสุดท้ายก็คือโรคที่อาจจะมาจากความเครียดอันนี้คือตอนนี้มันมีภาวะสงครามนะ
อืม
มีการเสพสื่ออาจจะมีภาพบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกเครียดหรือไปกระตุ้นบางอย่างกับเราทำนอกจากนั้นก็จะมีเรื่องผลกระทบของมันด้วยคือข้าวของแพงขึ้นน้ำมันผันผวน supply บางอย่างไม่มีอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมีสติ
ครับ อืม
แล้วก็บริหารจัดการอารมณ์ตัวเองน่าจะประมาณห้า
ใช่ครับ
ห้าสิ่งนี้ของปีนี้ที่ควรจะระวังแหมเปิดปีกันน่ากลัว
ใช่ครับ จริงๆเราเจอมาหมดแล้วนะครับ
ครับ
แต่ว่าแค่ว่าเรากำลัง รวบรวมข้อมูลในอดีตมาเป็นบทเรียนว่าเราจะเตรียมตัวยังไงดีแต่ผมเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยได้ผ่านจุดต่ำสุดให้คำนี้กันจุดต่ำสุดของภาวะปัญหาหรือว่าวิกฤตที่ผ่านมาละผมว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยถ้ามองในแง่ดีคือแสงสว่างอยู่ข้างหน้าครับทุกคนก็น่าจะรีแลกซ์ขึ้นแล้วก็ดูแลตัวเองให้สำคัญให้แข็งแรงเพื่อจะได้
ใช่ ใช่
enjoy ไลฟ์ในช่วงชีวิตปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็ตลอดปีเลยให้สุขภาพแข็งแรงครับผม
ครับผม ก็ วันนี้พูดแทนมนุษยชาติทุกคนนะครับ อยากให้ทุกคน ระวังตัว แล้วก็เอ่อจริงๆ ทาง Sunday ก็มีแผนประกันสุขภาพ สามารถเข้าไปชมชมได้ที่ easy sunday dot com แล้วก็มีแอปพลิเคชันที่จะแจ้ง alert เตือนว่าจะมี พี เอ็ม เมื่อไหร่ มีน้ำมาเมื่อไหร่ มีโรคระบาดที่ไหน แล้วก็ฟังก์ชันบริการทางประกันภัยก็จะอยู่บนแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบคอนเทนต์ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะทำออกมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะมีคอนเทนต์อื่นๆ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานที่นั่งอยู่ข้างหลังกล้องทุกท่านด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำงานต่อไปนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าจะมาพบกับโรคในผู้ใหญ่ละว่าเราจะมีความเสี่ยงเป็นโรคอะไรบ้าง ทั้งผู้ชาย ทั้งผู้หญิง ทั้งเด็ก โรคนี้สามารถเกิดขึ้นได้ทุกเพศทุกวัย เดี๋ยวจะมาคุยกับพี่หมอชัยต่อว่า อี พี หน้าจะเป็นโรคอะไร วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านมาก เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้า สวัสดีครับ
Thank God it's Sunday.
ไลฟ์มันมัน ฟังแล้วคุ้ม